สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock Signal กับหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ
เป็นประจำทุกสุดสัปดาห์แบบนี้อยู่กับพี่จอยโสภาและทีน่าสุภัทรกิจนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยตอนนี้กำลังคึกคักเลย
ใช่ เราไปกันมาแล้ว2 วัน
ใช่เลยค่ะ อีก2วันก็คงไปเช่นเดียวกันนะเสาร์อาทิตย์นี้
ใช่ ถูกต้องต้องบอก คุณผู้ชมว่าคึกคักมากๆ แล้วก็
ถูก
ข้อมูลความรู้ในเรื่องของการลงทุน คนมากันเพียบทุกเจ้าเลย
โอ้โหเรียกได้ว่ากว่า 80 สล็อตสัมมนาเนี่ยนะคะ ฟังกันแบบไม่ทันกันเลยทีเดียว แต่ว่าไม่เป็นไร วันนี้ในรายการวันนี้เนี่ยเราเลือกเด็ดๆมาเตรียมปรับกลยุทธ์ให้อยู่แล้ว
ถูกต้อง ถูกต้อง หรือว่าคุณผู้ชมบอกว่า เอ๊ะ ไปที่บูธหลักทรัพย์บัวหลวงได้ไหม ได้สิเขาเตรียมเจ้าหน้าที่ไปพร้อมอยู่แล้ว
ได้เหมือนกัน ใช่เลยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยนะ ไปถามได้เลยว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะยังไงกันต่อดี เฟดเขาออกมาบอกแล้วใช่ไหมพี่จอย
ถูกต้อง ถูกต้อง แต่ว่าบอกแล้วเหรอเชื่อ
บอกแล้วเขาบอกว่า <laughs> ก็ไม่มีอะไรนี่ ทุกอย่างดูโอเค
อืม
สุดท้ายก็คงได้ขึ้น
<laughs>
BOJ ก็บอกแล้ว
มั่นใจมากขึ้นยังชัดเจนหรือยัง
มา 70% แล้วตอนนี้ในตลาดเขาคาดการณ์กันว่าธันวาคมนี้น่าจะได้เห็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสหรัฐครั้งแรกแน่
แล้วก็หยอดมาอีกนิดนึงนะคะว่า จากนี้ไปถ้าขึ้นแล้วเนี่ยจะขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป วันที่ชัดเจนปุ๊บวันที่รู้เฟด minute ปุ๊บ
อ้าว
หุ้นขึ้นเลย
ถูกอ้าวกลายเป็นว่าไม่กลัวละ
ไม่กลัวละ
ทุกอย่างกลับมานี่แหละก็เขาพูดแบบนี้มาตั้งแต่แรกนะก็จะได้แบบโอเคเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้ว
แต่อย่าพึ่งนะคะ ยังไม่ถึงนะ
ทำไมอ่ะ
ก็เขาจะประชุมกันตั้งกลางเดือนธันวานะ
อ๋องั้นตอนนี้ไปลุ้นอะไรดี MSCI ไหม MSCI ทำหุ้นลงไปหลายตัวอยู่เหมือนกันนะ
โอ้โหเฉพาะตัว K-Bank อย่างเดียวก็เยอะแล้วนะ
นั่นน่ะสิกดดันดัชนีทำให้1380เนี่ยถือว่าเหนื่อยพอสมควรเลยนะพี่จอยตรงเนี้ยกว่าจะแบบ คือขึ้นมายืนได้เนี่ยเรียกว่าหายใจเฮือกกันเลยทีเดียว
สรุปแล้วสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีปัจจัยเหนือความคาดหมายเข้ามาเยอะพอสมควร
ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เห็นดัชนีนั้นขึ้นมาทรงๆตัวหลุดไปก็จริงแต่กลับขึ้นมาแถวๆ 1,380 แล้วก็แนวต้านที่แข็งแกร่งมากเป็นกำแพงเมืองจีน ถูกต้อง
1,400 ตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่ากรอบการเคลื่อนไหวยังมองไม่ชัดว่าจะเลือกทางไหนกันดีแต่สิ่งที่มองได้ชัดแล้วตอนนี้ก็คือว่าหนุ่มๆเนี่ยตอนนี้ภาพหน้าจอใสกิ้งเลย
ใช่ <laughs> ถูกต้องถูกต้องเราต้องไปหาทฤษฎีสักนิดนึงไหม
ถูกเขาหามาเผื่อแล้วไงเช็ดทีวีรอไว้เลยนะเดี๋ยววันนี้จะไปฟังกันต่อว่าจะมีอะไรดีๆมาแนะนำกันค่ะ
ไปติดตามกันได้ในช่วงของร.ว.ย. Special ค่ะ
พบกับรายการ Stock Signal ช่วง
ร.ว.ย. Special ครับ
สัปดาห์นี้พบกับพวกเราอีกแล้วนะ
ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
ยังไม่จบยังไม่จบ นะครับในสูตรของ CANSLIM ใช่ไหม
ก็คือเรื่องงบออกมามานั่งดูงบว่าเฮ้ยมันโตอันไหนโตเยอะๆก็จะเป็นตัว
ใช่
current กับ annual
อืม
กลุ่มไหนมาแล้วต่อไปแล้วคราวนี้เรามาดูตัวถัดไปของ
กลุ่มไหนมาแล้วบอกมาแล้ว
CANSLIM นะว่าเวลาเราวิเคราะห์ยังไงนะครับขอดูหน่อยนะขอดูหน่อยนะครับว่า
อ่า อ่า C ไปแล้ว A ไปแล้ว
C C cat แมว A ant มดใช่ไหมคุณปิ๊ก
เจอแมวเจอมดไปละ
ไม่ใช่นะ
ฮะ
C current A annual นะมาส่วนตัว
A annual
N นะครับ
ตัว N
นะ N คือ new company นะบริษัทใหม่ product ใหม่
ชอบของใหม่ๆ
แล้วก็ management ใหม่แถมราคาต้อง new high ด้วย
โอ้โห
โอ้
หลายอย่างหลายใหม่เหลือเกิน
หลายใหม่เหลือเกิน เอางี้เลยด้วยกัน match เข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้ 4G ใช่ไหมคุณปิ๊ก
อ้าวนี่ก็เทคโนโลยีใหม่
4G คืออะไร
4G ก็เอา3บวก1เป็น4แล้วก็เติม
ไม่ใช่แล้ว
G เข้าไป
ปัจจุบันเราเป็นยุค digital economy ต้องใช้มือถือใช่ไหม
ใช่ใช่
Gen 4 Gen 4
Gen 4 ก็ง่ายๆนะทุกคนถ้าขึ้น
ใช่
BTS นี่ก้มหน้าก้มตากันหมด
ใช่
อ๋อคือหาเศษเหรียญเศษอะไร
ใช้มือถือ
อ๋อ
แล้วตอนนี้มันเริ่มเติบโตเรื่อยๆนะแถมที่มันเข้าตัวนี้เนี่ยคือมี new บริษัทเข้ามาด้วยนะ
โอ้โหนี่ newcomer ผู้แข่งขันแต่อย่างนี้ไม่ค่อยดีนะ
newcomer มาเลย
อ่าใช่
นะ
<laughs> นะเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยเรามีโอเปอเรเตอร์หลักๆก็คือ3เจ้า
ใช่
ก็มีอีกเจ้าหนึ่งเข้ามาแข่ง
แต่ก็มีอีกเจ้าหนึ่งเริ่มชะลอแล้วเหมือนกัน
แถม new product ด้วยเพราะเป็น 4G ใช่ไหม ก็เราเกรดขึ้นไป
4G New Product New Technology
new technology ขึ้นไป
ต้องถามพี่นิดก่อนว่าไอ้ตัว New เนี่ยของใหม่ๆของตัว William J.
ครับ
O'Neill ทำไมต้องใหม่ หุ้นทำไมต้องมีอะไรใหม่ๆเข้ามาถึงจะน่าสนใจ
พี่ไม่ชอบของเก่าๆชอบของใหม่ๆ
<laughs> ที่เราต้องทำไมต้องของใหม่ แน่นอนทุกคนชอบของใหม่ไม่มีใครชอบของเก่า
แต่อย่างอื่นนี่ต้องเก่านะเปลี่ยนไม่ได้นะ
อ่ะแต่นี้เรามาดูเวลามันมีอะไรใหม่ๆเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ครับ
นั่นหมายถึงว่าบริษัทนี้เนี่ย จะสามารถทำยอดขายได้
โอ้
อ๋อ
จริงไหมรายได้
ใช่
จะต้องเข้ามาแบบมาคือมาไง
ใช่ใช่เพราะว่าออก
ใช่ไหม
product ใหม่มาเฮ้ยลูกค้าโอ้ของ
ไม่
ใช่
ใหม่ของดี
ใช่แต่หมายถึงว่าคือเขาอาจจะไม่ได้บอกว่า Product นั้นเนี่ยใหม่แล้วเนี่ยต้องทำเงินด้วยนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าออกมาสักแต่ออกมาอย่างนี้ไม่ได้นะ
ใหม่แล้วขายไม่ออกนี่ก็ไม่ได้
ใหม่แล้วค่ะ
แต่ที่ถ้าเราดูเนี่ยออกมาเนี่ยเอาง่ายๆอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาซัมซุงออกรุ่นใหม่คนก็จะ
นะ
โอ้
โอ้
ฮือฮา
คนแห่กันซื้อ iPhone เหมือนกัน
ใช่ไหม iPhone ออกรุ่นใหม่คนก็จะฮือ
โอ้โหฟื้อ
ต้อง
ฮา
มาเลย
เปลี่ยนต้องเปลี่ยน
ฉะนั้นเราจะเห็นว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้มันจะโอ้โหตื่นเต้นเร้าใจ
คึกคักคึกคัก
โอ้
ทีนี้เรามาดูเนี่ยในส่วนของ 4G พอออกมาปุ๊บ
เป็นไง
โอ้โห ICT เราหงอยเลย
<laughs> เอานี่ก็เข้าหลักมา new เนี่ย
New เลย
New high ไง
new technology
แต่ new แต่ไม่ new high ไง
New high เหมือนกันราคาประมูลอะ license
อ๋อ
อะทีนี้เราก็
คืออันนี้ new high ในด้านต้นทุน
ใช่ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว 4G มันเป็นเทคโนโลยีเป็นแพลตฟอร์ม
ครับ
ที่ต่อไปเนี่ยเอ้ยเราไม่ได้ดูแค่ just แค่ว่าโทรไง เดี๋ยวนี้เรา
ไม่ได้โทรศัพท์อยู่แล้ว
ไม่ได้โทรศัพท์อย่างเดียว
ชีวิตเราเดี๋ยวนี้
ถึงใช้ LINE ใช้ Facebook
ใช้ไลน์ดูโทรทัศน์
social network
อ๋อ
ใช่ไหมดู
ดู YouTube
ตลาดหุ้น ดู YouTube
เทรดหุ้นเดี๋ยวนี้ก็ใช้มือถือนะ
เดี๋ยวนี้ใครออกจากบ้านเนี่ยไม่มีโทรศัพท์ไม่ได้แล้วไงหงุดหงิด
โอ้ โหหงุดหงิดนะหงุดหงิด
หงุดหงิดนะ
อืม
นะ
ออกจากบ้านเนี่ยแฟนไม่ตามมาไม่เป็นไรแต่โทรศัพท์ต้องมา
คือลืมกระเป๋าตังค์กับลืมโทรศัพท์นี่ลืมโทรศัพท์นี่ยังหงุดหงิด
เออ
อ่
กว่านะ
ใช
าลื่มแฟนไว้ที่บ้านได้
ปล่อยมัน
แต่ยิ่งเดี๋ยวนี้นะไม่ใช่แค่คนใช้เครื่องเดียวนะ
โอ้โห 2-3 เครื่องนะบางคนยกนะ
ต้องสองสามเครื่องนะ iPad อีกแท็บเล็ตอีก
อืม
แม้กระทั่งเดี๋ยวปัจจุบันเนี่ยทีวีก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตด้วยนะ
ใช่ใช่
ครับก็เป็น product ที่ใหม่ๆที่ทุกคนกำลังเริ่มใช้กันเยอะๆนะครับ
ครับ
เพราะงั้นก็เข้าหลักเกณฑ์ new เหมือนกัน
New เหมือนกันอ่า
อืม
อ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ยแล้วอย่างตัวการประมูลเนี่ยออกมาเป็น new technology new platform อย่างเงี้ยนะพี่
ฮะ
แล้วมันจะส่งผลกระทบยังไงกับนักลงทุนบ้างที่ลงทุนในหุ้นกลุ่มสื่อสาร
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนักลงทุนเองเนี่ยผมว่าสับสนนะ
อืม
เพราะก่อนหน้านี้คาดหวังไงว่าแค่ขอเปิดประมูลพอ
ใช่
แล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยจะต้องวิ่งขึ้น
เหมือน 3G รอบที่แล้วนะ
อ่า
ใช
โอ้โหเล่นยา
ใช่
่
วนานเป็นปีเลย
รอบนี้พลิกล็อกไง รอบนี้พลิกล็อก
ประมูลเสร็จร่วงเลย
ประมูลเสร็จร่วงเลย ก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะว่าเราดูเนี่ยในเรื่องของราคาประมูลเนี่ยทุกคนคาดหวังว่าเอ้ยต้นทุนเนี่ยจะอยู่กันแค่18,000
อืม
ล้าน
อืม
หรือ 20,000 กว่าล้านไง
เต็มที่ 20,000 นิดหน่อย
20,000 กว่า
นี่คูณ2
สองเท่า
40,000
ทุกคนก็เลยบอกเอ๊ะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะย้อนไปเหมือนดิจิตอลทีวีหรือเปล่า
โอ
แข่งกัน้นะตอนนั้นโอ้โหใครก็อยากได้ช่อง
แข่งกันเยอะนะ แต่คือไอ้ดิจิตอลทีวีเนี่ยมันใหม่เอี่ยมเลยแล้วแบบ
อืม
คู่แข่งมันเยอะมาก
ใช่
อืม
ใช่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะดิจิตอลทีวีเนี่ยมันไม่บีบบังคับให้คนจำเป็นต้องดูนะ
แต่
อ๋อ
ใช่
มันไม่ใช่ปัจจัยที่ว่าสำคัญต่อชีวิตเท่ากับโทรศัพท์นะ
โทรศัพท์นี่นะ
แต่จริงๆเนี่ยทุกวันนี้คนอาจจะดูทีวีน้อยลงด้วยซ้ำนะบนทีวี
ใช่ไง
อืม
นะ
ก็มาดูบนไอ้ออนไลน์มือถือนี่หมดไง
ใช่
เพราะงั้นเนี่ยโทรศัพท์เขาถึงกล้ายอมจ่ายกันนะ
ใช่
แพงๆนะ
กล้าบิดกล้าอะไรไปกันเยอะนะถ้าตีตกปีหนึ่งอ่ะ
ใช่
40,000 18 ปีก็ตกปีประมาณสัก 2,000
อืม
โอ้
แต่บางบริษัทนี่รายได้ปีเป็นแสนล้านนะครับ
อ๋อในสามเจ้านะ
ใช่
ก็ต้องลองดูกัน
ครับ
อืม
อืม
อ้าวถัดไป
อ่ะ ถัดไปคือ
เทคโนโลยีเปลี่ยน supply demand
supply demand อืม
เอา
supply ต้องน้อย demand ต้องเยอะ
อ๋อ
หุ้นถึงจะขึ้นโอ้โหตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยแรงซื้อมากกว่าแรงขาย
หุ้นถึงจะขึ้น คนขายได้น้อยคนอยากได้เยอะ
อ่า
นะครับ
ๆแล้วจะดูยังไงพี่นิด
จริงๆในตลาดเนี่ยถ้าเกิดใครเข้าไปที่เว็บไซต์ .or.th นะพิมพ์ชื่อลงไปมันคือ free float นั่นเอง นะครับเพราะเจ้าของเนี่ยจะถือหุ้นไว้ค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
นะครับที่ประชาชนทั่วๆไปเนี่ยที่เราว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยเขาบอกว่ามีจำนวนเท่าไหร่
เป็นรายย่อย
อืม
อันนี้ต้องน้อยๆหน่อย
เขาบอกว่า free float ตามหลักของโอนิวเขาบอกว่าควรต่ำกว่า 40%
ใช่
อ๋อ
มีผู้ถือหุ้นใหญ่ ผู้ถือหุ้นใหญ่เยอะๆเจ้าของถือเยอะ
อืม
อืม
ๆอย่างนี้คือจะทำให้ supply ในตลาดเนี่ย มันน้อยมีจำกัด
จำกัด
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 แต่ demand ต้องการเยอะ
อืม
เพราะงั้นเนี่ยก็ไปเช็คเลยว่าโอ้โหเฮ้ย
อืม
มีเทคโนโลยีใหม่ๆมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆกำไรดีกำไรโต
อ่า
อ๋อ
supply มีน้อย
อ่า
อ่า
เพราะสองอันบนนี่มันจะเป็นเร่ง demand ไง
อ่า
ใช่ ใช่เป็นตัวกระตุ้น
เร่ง demand กระตุ้นให้คนมาซื้อหุ้นตัวนั้นๆ
นะครับวันในหลักของ
อืม
supply demand เนี่ยนักวิเคราะห์เราใช้ไหมพี่
ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่
ไม่ค่อยใช้ได้
ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่
เพราะว่านักวิเคราะห์เองส่วนใหญ่เนี่ยจะให้ความสำคัญกับตัวเลขกำไร
อ่ะ
อ๋อสองตัวแรกเป็นหลัก
แล้วก็มาในส่วนของเนี่ยครับพวก new product
มีอะไรใหม่ๆ
พวก story
อืม
มีอะไรใหม่
แต่คือว่าถ้าบางตัวเนี่ยโอเคหุ้นเยอะๆเนี่ยนะ supply เยอะๆเนี่ยเวลาขึ้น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 ไปโดนทุบ
ๆใช่โอ้โหแล้วก็หนักนะต้องใช้เงินเยอะ
เนี่ยก็น่ากลัวนะ
ต้องใช้เงินเยอะอื
ต้องใช้เงินเยอะ
อืม
ม
ต้องการความเบาของหุ้น
อ่า
อ่านะครับโอ้โหนี่แค่สี่ตัวนะคุณปิ๊ก
เบาสบาย
อ๋อ เอาทั้งหมดเลยดีไหมเนี่ย สงสัยต้องต่อสัปดาห์หน้าแล้วนะเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์แบบ
ไว้ต่อสัปดาห์หน้า ไว้ต่อสัปดาห์หน้า
CANSLIM เนี่ยคือค่อยๆดูไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะ
ดูทีละปัจจัย
ทีละปัจจัยนะ
ครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นหนึ่งในตัวกรองที่ดีในการเราที่เราจะเลือกหุ้นเข้าพอร์ตของเรา
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับงั้นพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับพวกเรารายการ Stock Signal ช่วง
รวย Special ครับ
ต้องมาต่อ CANSLIM กันให้จบนะครับสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
จะได้ไปเลือกหุ้นกันถูกในภาวะแบบนี้เนาะมีพื้นที่ให้ยังพอเก็งกำไรกันได้บ้าง
สรุปแล้วคือตอนนี้ทำการบ้านเยอะมากเลย
ถูกแต่ว่าถ้าทำไม่ไหวไม่เป็นไรพี่จอยเพราะว่า
ทำไมคะ
ทั้งสองท่านมารออยู่แล้วจะช่วยมาอ่านชี้ขาดทางพื้นฐานแล้วก็จับสัญญาณทางเทคนิคให้ฟังกันด้วยดีไหม
ถูกต้องถูกต้องมาดูกันนะคะประเมินกันว่าแนวรับแนวต้านที่เขาบอกว่าแหมมันเป็นข้างๆออกข้างๆแบบนี้ตั้งนานแล้ว 1,380 1,400 จุดจริงๆแล้วยังจะอยู่ในกรอบนั้นอยู่หรือเปล่า
ถูกต้องแล้วอะไรจะเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามสัปดาห์หน้ากันบ้างโค้งสุดท้ายของปีนี้จะได้เตรียมไว้กันถูกต้องนะคะอดใจรอแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตาม Market Signal กันค่ะ